ก็สวัสดีนะครับ ได้รองเท้าน้องแตนมาแล้วนะครับผมก็ ทำมาจากร้านลุงทิพย์นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดเนาะใส่ล้อก่อน ไม่รู้ว่าจะ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับมันจะล้นๆหน่อยหรือเปล่านะเพราะว่ามันอันนี้เนาะ <laughs> ล้อหน้านี่อาจจะโอเคแล้วแต่ว่าล้อหลังเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูทรงนะครับเดี๋ยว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 พี่สันใส่ ใส่ล้อแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่สันจะลองใส่ล้อ ขึ้นไม่แรงไว้สามวันแล้วนะครับ จะลองล้อหลังดูก่อนเนาะ มันก็จะ โลนออกมาเลยนะครับข้างหน้า <laughs> ข้างหลังนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าล้อมันจะ ทะลักออกมาเลยนะครับ เท่ไหม <laughs> ทำไมล้อมันโลนท่านเนาะ แล้วผมจะเข้านาได้ไหมเนี่ย เราต้องรอใส่อีกฝั่งนึงนะครับ ใส่เสร็จ ใส่เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ โอ้รวมๆสองเมตรน่าจะได้นะครับ น่าจะประมาณสองเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเดิมๆมันเนี่ยมันก็ กว้างอยู่แล้วนะไอ้สำหรับ สถานนะครับ นี่ดูข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยนะครับ เครื่องก็มีคนเอาไปแล้วนะครับ จาก นครปฐมนะครับ เอฟ ซี จากนครปฐม ถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าใช้ยาวๆได้เลยนะเพราะว่าเพิ่งแต่เปลี่ยน เปลี่ยนมาใหม่นะเออง่ายๆ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่เครื่องตัวนี้นะ อืมข้างหน้านะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าต่ำๆกว่านี้นี่อาจอาจจะ ยังไงล่ะเดี๋ยวจะลองไปโหลดดูนะครับมัน มันต่ำแล้วก็ ตอนนี้มัน น่าจะโคลนนะครับน่าจะกระเด็นเต็มกระจกแน่นอนนะครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะลองขับดูนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง เทสดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ อืม คันนี้เลย โบกรถด้วยนะ เฮ้ยกุญแจรถหาย <laughs> กว้างสองเมตรสิบนะครับ ถือว่ากว้างมาก เฮ้ย เสียงพัดลมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องก่อนไม่ได้ทำที่ยกว่าวไว้ อ่า กระจกลงก่อนร้อน ไปเลี้ยวไม่ได้นะครับติดติดซุ้มล้อ
เลี้ยวสุดไม่ได้
ติดเยอะเลย เดี๋ยวต้องไปแก้ใหม่นะครับเดี๋ยว <laughs> แต่ว่าขับแล้ว นิ่มปะเนี่ย นิ่มนะครับ แต่ได้ไม่ไม่ไม่สายล้อไม่สายนะครับ ล้อรถก็ โยกไหม โอเคได้ไม่โยกนะครับ โอ้ เลี้ยวเยอะไม่ได้ติดล้อติดซุ้มบางโคนนะครับ โอ้หมาแพะตื่น เดี๋ยวห้านะครับผม เดี๋ยวเครื่องตัวนี้จะไปอยู่ นครปฐมนะครับ ลั่นป่ากล้วยนะครับ <laughs> ล้ออย่าหลุดนะ <laughs> เบาเบาเบา ทาง ทางมันแคบนะครับรถเรากว้างสองเมตรสิบ พอๆกับรถหกล้อเลยนะครับ สายพานลื่นนะครับยังไม่ได้ตั้งใหม่เลยมันหย่อนนะครับ ต้องถอนตอก่อน ขับปล่อยมือไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ทำไมปล่อยมือไม่ได้นอเนี่ย หนักข้างหนึ่งนะครับ แบบนี้จะกินยางไหมเนี่ย อ๋อได้อยู่ถนนมันเอียงครับ นึกว่าแต่จะศูนย์ไม่ตรงนะครับใช้ได้ใช้ได้ เมื่อกี้ถนนมันต่ำไปฝั่งหนึ่งมันก็เลย มันเลยเทออกข้างหนึ่งนะครับ ถึงนาแล้ว เหลียวได้หรือเปล่า ถู <laughs> ข้างนี้ก็ถู อันนี้เกียร์สองนะครับ เค ถึงนาเรียบร้อย ก็มันติดซุ้มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองหันพวงมาลัยดูก่อน พวงมาลัย power นะครับ นี่รอยถูนะครับ เดี๋ยว นี่ทำไมมันถูเนาะ โอ้โหดำเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ใหม่นะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปอีกพอเลี้ยวแล้วมันไม่ติดนะครับ อ่ะ เครื่องแน่นๆเลยนะครับตอนนี้หอบยังกระพือดีนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ